สวัสดีผู้โดยสารทุกท่าน ที่จะขึ้นเครื่องสายการบินแอร์เอเชียจากสุวรรณภูมิไปลงที่ภูเก็ตนะคะ ตอนนี้เครื่องได้มาเตรียมรอเรียบร้อยแล้ว ขอให้ผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วเวลา 15 นาฬิกานะคะ ไปรอที่เกต 82 เพื่อที่จะเตรียมตัวมาขึ้นเครื่องบินนะคะ ประกาศนะคะ ตอนนี้เราได้ทำการเช็คชื่อผู้โดยสารเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังมีผู้โดยสารที่ชื่อคุณนอนน้อยคอยนาน ตอนนี้ยังไม่ทันได้มาขึ้นเครื่องนะคะ ขอให้รีบมาขึ้นเครื่องที่ให้มาติดต่อที่เกต 82 ได้เลยนะคะ ประกาศอีกครั้ง ขอเรียนแจ้งคุณกินน้อยคอยนานนะคะ ตอนนี้ก็คือเครื่องกำลังจะออกแล้ว ขอให้มาติดต่อได้ที่เกต 82 ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะขณะนี้ผู้โดยสารได้เดินทางมาจะขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังต่อตัวเชื่อมสำหรับเดินขึ้นผู้โดยสารเลยก็มาค่ะเลยก็มาลงจากรถได้เลยค่ะเร็ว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  <laughs> มาได้เลยนะคะ ประกาศ ขณะนี้ พนักงานของเรากำลังจะทำการสาธิต การใช้อุปกรณ์บนเครื่องบินขณะเกิดกรณีฉุกเฉินนะคะ ขอให้ผู้โดยสารตั้งใจรับชมและรับฟังนะคะ ขอแจ้งให้ท่านทราบ ขอสงวนสิทธิ์ หมายเลขที่นั่งหมายเลข1และแถวที่ 14 งดวางสิ่งของตรงใต้ทางเท้านะคะ ตรงบริเวณเท้า เบาะนั่งนะคะ ตรงด้านล่าง เผื่อกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เพราะว่า ประตูตรงนั้นเป็นประตูฉุกเฉินทางด้านทางออกของเครื่องบิน นะคะ ขอให้เอาสิ่งของนะคะไว้บน ที่ไว้สัมภาระด้านบนศีรษะนะคะ ให้เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ ขอเรียนแจ้งให้ท่านทราบ เครื่องบินของเราเป็นเครื่องบินที่ปลอดบุหรี่ ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านงดสูบบุหรี่ในห้องเครื่องและก็ บริเวณห้องน้ำ ขอบคุณค่ะ
Flaps.
ในขณะนี้เรากำลังดำเนินการ จะนำเครื่องขึ้นแล้ว กำลังไปที่รันเวย์ ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านงดใช้โทรศัพท์มือถือ ในรูปแบบ ระงับสัญญาณ หรือการเครื่องเล่น MP3 เครื่องเล่นมัลติมีเดียแล็ปท็อป ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านงดใช้งานณ ตอนนี้ก่อนนะคะ
80 knots. V1. Rotate. Positive rate. Gear up.
ขณะนี้ ทางพนักงานของเรากำลังดำเนินการบริการอาหารสำหรับผู้โดยสารนะคะที่ทำการจองมาล่วงหน้าแล้วเผื่อถ้าเกิดว่าใครอยากได้ อาหารเพิ่มเติมสามารถเรียก ติดต่อพนักงานของเราได้เลยนะคะ และทางเรานั้น มีบริการ ขายสินค้าของสะสม ของที่ระลึก ของที่ระลึกตุงโปะ มีไว้ให้ท่านนะคะเป็นโมเดลเครื่องบินหรือว่าร่มอย่างเงี้ยค่ะ สามารถ ใช้เงินในสกุลเงินของคุณ มาซื้อกับเราได้เลยโดยที่ทางเราจะทอนให้เป็นสกุลเงินบาทนะคะ
Flaps. Gear down. Spoilers.
ตอนนี้เรากำลังจะทำการนำเครื่องลงที่สนามบินภูเก็ตแล้วนะคะ ตอนนี้สภาพอากาศดีมากเลยค่ะท้องฟ้าแจ่มใสปลอดโปร่ง งามๆค่ะ ต้องขอบคุณกัปตันของเราคุณเช้าตรู่มาสายนะคะ เป็นผู้ ขับเครื่องบินในวันนี้ พาเรามาจนถึงภูเก็ตนะคะ จะปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้เที่ยวให้สนุกกลับบ้านปลอดภัย กินอิ่มนอนหลับนะคะ มีเงินทองเข้ามาไหลมาเทมา สำหรับใครที่ไปเที่ยวนะ ขอให้หอบความสุขกลับมาเยอะๆ หรือใครกลับบ้านก็แบบใจอิ่มฟูนะ อยู่กับครอบครัวนะคะ ตอนนี้เครื่องกำลังจะ landing ลงแล้ว ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ไว้วางใจกับเรา มาใช้บริการกับเรานะคะ ครั้งหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะขอบคุณที่รับชมเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากเลย ถึงแล้วค่ะ นี่สวยงาม